What's your vision?
ค่ะหมาดีนี่มึนๆเลยค่ะมึงไหนค่ะ กระโดดข้ามกำแพงแล้วค่ะ นี่ค่ะกำแพง จักเม็ดนะคะประมาณ หลายเม็ดอยู่เด้ค่ะเนาะ หมาพันธุ์ ผสมนี่ค่ะผสมบางแก้วเนี่ยค่ะเนาะ มึงไหนค่ะกระโดดดีพ้นค่ะ ขนกระจุกอยู่ค่ะมึงไหน เออ มึงไหนค่ะ ขนติด มึงไหนค่ะ กระโดด ทุกซอกทุกมุมมึงนะคะ มันต่ำค่ะน่าจะต่ำมันเลยกระโดดได้มึงนะคะ ไอรีสิพาไปแข่งอยู่ค่ะ แข่งกระโดดกำแพงอยู่ <laughs> เกินไปบนแล้วโซดาค่ะเนี่ยแพนด้าโดดบ่ได้ค่ะแพนด้า โซดา มัน มักโดดอะค่ะโซดามักโดด หมาพันธุ์ผสมนี่สิล่ะค่ะ ถ้าติดคนนี่สิไปไสกับไปนำลูกไปไสกับไปนำนะคะเนาะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จะต่างกับหมาบ้านนี่จังหน่อยนะคะเนาะ ติงไปใส่บ่ได้ค่ะอีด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 อยู่หันนะคะ ลมทับหมดแล้วค่ะนี่ โอ้ยผักแห้งหมดแล้วค่ะมึงเนี่ย อันนี้ไปหดน้ำค่ะพี่น้อง ตายสิตายเหมือนนั้นฝนบ่ตกนี่ เพิ่นก็บอกว่ามีข่าวว่าฝนสิตกฝนสิตกอยู่ โอ้สิเป็นดอกเลยค่ะนี่มักซีดานี่ แห้งกรึบเลย บ่คือสิได้กินดอกค่ะเบิ่งทรงนี่ แห้งจังซี่นี่ แห้งคักแห้งแน่โพด เหี่ยว อันนี้บ่ได้หดค่ะบ่ได้ดึงสายยางมาหด บรรยากาศท้องฟ้าค่ะ คือสิตกกับบ่ตกนะคะ มืดมากคือเก่า ภูเขาค่ะ ทางพี่ก็มี ฮ้อนค่ะพี่น้อง เพื่อนก็หกโพด ต้องเสียหญ้า ซับหญ้าค่ะไม่ได้ซื้อเครื่องตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งแตนค่ะ ตัวมึงใหญ่หนึ่ง น่ากลัวด้วยค่ะ เฝ้าหังอยู่ค่ะเฝ้าหังอยู่ เห็นบ่คะ